เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะสำหรับช่วงนี้เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้าอยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสินีนาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์เลยนะคะวันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยไว้ยังไงคะ
ครับภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะแกว่งเป็นลักษณะ sideway นะครับคือบวกลบในกรอบสักประมาณ5จุดนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะต้องชะลอหน่อยเพราะว่ามีช่วงคาบเกี่ยววันหยุดในวันพุธด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยปัจจัยการเมืองทั้งในและต่างประเทศเนี่ยที่อาจจะเป็นประเด็นกดดันในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
defensive น่าจะเคลื่อนไหว outperform ตลาดได้นะครับหลักๆเลยเนี่ยคงรอดูในวันที่15สิงหาคมนะครับที่จะมีการเจรจากันระหว่างจีนกับสหรัฐในส่วนของข้อตกลงสัญญาการค้าเฟส1นะครับว่าผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วเนี่ยครึ่งปีแล้วนะครับทั้งสองประเทศทำได้ตามที่ตกลงกันมากน้อยเพียงใดก็เลยอาจจะทำให้ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยกลับมากดดัน upside ของตลาดหุ้นทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้คุณภาดลมองว่าแกว่งตัวในกรอบแค่ประมาณ5จุดเท่านั้นเองซึ่งเช้านี้วอลุ่มการซื้อขายก็บางตาไปเหมือนกัน
ใช่ครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยคงอยากจะรอดูผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
2ของบริษัทจดทะเบียนที่ทยอยรายงานในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วพอเรามีช่วงคาบเกี่ยววันหยุดเนี่ยผมว่าคนก็อาจจะไม่ได้ลงทุนในลักษณะเทน้ำหนักเต็มตัวเหมือนในช่วงที่ผ่านมาด้วยครับ
ค่ะ แล้วในภาวะการแบบนี้เนี่ยเราจะยังคง อย่างน้อยแบบพอหอมปากหอมคอมีหุ้นตัวไหนที่มันพอเก็งกำไรกรุบกริบได้หรือว่าน่าสนใจในการเข้าลงทุนไหมคะ
ครับในภาวะการลงทุนที่เป็นลักษณะไซด์เวย์ในสัปดาห์นี้เนี่ย การเลือกหุ้นเป็นรายตัวเนี่ยน่าจะพอทำกำไรได้บ้างนะครับอย่างวันนี้เราเลือกตัวที่มีประเด็นบวกหรือว่ามีความน่าสนใจในเชิงธุรกิจนะครับคือตัวของไทยคม
ค่ะ ไทยคมค่ะ
นะครับ ไทยคมเนี่ยที่น่าสนใจคือราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกนะครับซื้อขายที่ระดับ price per book value เพียงแค่ 0.5 เท่าเท่านั้นเอง นะครับ 0.57 เท่านะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ Market Cap ณ ปัจจุบันเนี่ยไทยคมมี Market Cap อยู่ที่ 6,500 ล้านบาทนะครับขณะที่มีเงินสดในมือเนี่ยรวมทั้งเงินลงทุนระยะสั้นเนี่ยที่เปรียบเสมือนรายการเงินสดเนี่ยอยู่ถึง
ค่ะ
6,600 ล้านบาท นะครับนั่นหมายความว่าเฉพาะเงินสดในมือของไทยคมเนี่ยก็มากกว่า Market Cap ของหุ้นในกระดานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่มีดาวไซด์ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยไทยคมเนี่ยอยู่ระหว่างผันตัวไปลงทุนในธุรกิจใหม่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโดรนนะครับที่จะทำร่วมกับปตท.สผ.รวมทั้งธุรกิจดาวเทียมวงโคจรต่ำซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ SpaceX ของทางคุณอีลอน มัสก์ลงทุนนะครับจะเริ่มให้
โอ้
บริการในช่วงปลายปีนี้เท่ากับว่าปีหน้าเนี่ยหุ้นในกลุ่มดาวเทียมทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งไทยคมเนี่ยซึ่งจับมือกับกสท.เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นประตูบ้านสำหรับธุรกิจดาวเทียมของไทยเรา ดังนั้นเราเลยเลือกตัวไทยคมเป็นหุ้นเด่นในวันนี้นะเพราะว่า downside จำกัดแล้วก็เป็นหุ้นกลุ่ม tech ที่น่าจะได้ประโยชน์จากหุ้นกลุ่มดาวเทียมในปีหน้าที่น่าจะกลับมามีสีสันครับ
ซึ่งวันนี้ราคาก็บวกขึ้นมาแล้วประมาณ 2% กว่าๆถ้าสนใจตัวนี้กำลังเล็งๆอยู่เราจะเข้าที่ตรงไหนดีคะ
ครับตรงแนวรับเนี่ยเราแบ่งแนวรับไว้2ระดับแล้วกันนะครับต้อง6บาทเป็นแนวรับเชิงจิตวิทยานะครับแล้วก็แนวรับทางเทคนิคเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ5.60 บาทนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่6.25 บาทนะครับแล้วก็6.50 บาทคือถ้าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยคือถ้าลงมาแถวๆ6บาทเนี่ยจะรับไปสักไม้ก่อนนะครับแล้วถ้าเลย6.25
ค่ะ
บาทเนี่ยอาจจะต้อง follow buy แล้วเพราะว่าเป็นการทำจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวันนะครับ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคุณคำแนะนำจากคุณภาดลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ